บ่แม่นเสียงแมวโพงแมวเป่าจากทางใด นี่คือเสียงจากปุ๋ยเคมีตราแมวเงิน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจาก ที่เราได้ตัดแต่งกิ่งหลังเก็บผลผลิตเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะใช้เป็นสูตร 2577 นะครับ ตาแมวเงินนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็จะใส่ ดูจากลำต้นขนาดนี้นะครับ เราจะใส่ประมาณ 600 กรัมถึง 700 กรัมนะครับ หว่านเป็นทรงพุ่มนะครับ หว่านเป็น รอบรอบรอบโคนต้นนะครับ ระยะห่างจากโคนต้นรัศมี1เมตรนะครับ รัศมี 1 เมตร เราก็หว่านไปเลยครับ 600 กรัมนะครับ ด้านนี้เป็นป่าเล็กนะครับ มะม่วงยังไม่โตมากนะครับ ส่วนเดี๋ยวด้านนู้นเราจะมีอีกป่าหนึ่งป่าใหญ่ ป่าใหญ่นี้เราจะใช้ ปุ๋ยประมาณ 1 กิโลต่อต้นนะครับ แล้วก็สำหรับปุ๋ยสูตร 2577 นะครับ เราใส่นะครับเพื่อว่าให้สร้าง ช่วยบำรุงลำต้น แล้วก็สร้างใบใหม่แทนที่เราแต่งกิ่งใบนะครับ ใบก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ลำต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ
มีขายทั้งอำเภอ ที่ตัวแทนจำหน่ายนะรู้ไหม